สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเที่ยวไทยกันพาท่านผู้ชมมาที่น้ำตกธารสวรรค์ เป็นน้ำตกสวย เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา การเดินทางหากเดินทางมาจากตัวเมืองพะเยาแถวกวานพะเยาใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร แอดมินวิ่งถนนเส้น 1021 แล้วก็มาเลี้ยวขวาเข้าถนนเส้น 1251 ครับ ตรงใกล้ๆทางเข้าวัดศรีชุมที่แอดมินเพิ่งพาไปมา ถนนเส้น 1251 นั้นก็วิ่งยาวมาเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงบริเวณก่อนถึงอุทยานแห่งชาติดอยภูนางอาจจะมีทางขึ้นเนินลงเนินเลี้ยวโค้งบ้าง ถนนดีตลอดเส้นทางครับ ขับสบายครับ ตลอดสองข้างทางนั้นมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากครับ น้ำตกธารสวรรค์นั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาที่หากมาพะเยาแล้วห้ามพลาดที่จะต้องมาชมธรรมชาติอันสวยงามครับ ที่น้ำตกธารสวรรค์ น้ำตกธารสวรรค์นั้นเปิดตั้งแต่เวลา 8:30 นนะครับตอนเช้าแล้วก็ปิดในเวลา 16:30 นในตอนเย็นครับ อุทยานแห่งชาติดอยภูนางนั้นเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 127 ของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ 537,424 ไร่ ครอบคลุมทั้งหมด 3 อำเภอ คืออำเภอปง อำเภอเชียงม่วน แล้วก็อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สภาพพื้นที่ประกอบด้วยภูเขาสูงสลับซับซ้อน พื้นที่สูงจากน้ำทะเลตั้งแต่ 300 กว่าเมตร ถึง 1,200 กว่าเมตร ซึ่งจุดที่สูงที่สุดก็คือดอยภูนาง ตั้งอยู่ในเขตตำบลปง อำเภอปง จังหวัดพะเยา สูงประมาณ 1,222 เมตร จากระดับน้ำทะเล ภายในอุทยานแห่งชาติดอยภูนางมีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นน้ำตกธารสวรรค์ ถ้ำปางงุ้ง ถ้ำผาตั้ง แก่งหลวง น้ำตกห้วยต้นผึ้ง ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมากันที่น้ำตกธารสวรรค์ เรามาถึงบริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางอุทยานแห่งชาติดอยภูนางกันแล้วครับ เดี๋ยวเราลงไปชำระค่าธรรมเนียมกันก่อนครับ
ผู้ใหญ่4คนครับ
นักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนครบ2 เข็มหรือยังคะเดี๋ยวขอดูหลักฐานหน่อยนะคะ
เรียบร้อย3 เข็มแล้วครับ ได้ครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวเราไปหยิบใบฉีดวัคซีนกันก่อนนะครับ เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวให้เราพกใบฉีดวัคซีนมาแสดงก็จะรวดเร็วมากครับหรือว่าหากใครมีแอปหมอพร้อมก็สามารถนำมาแสดงได้เหมือนกันครับ
4คน เท่าไหร่ครับ
เป็น110 บาทค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนลงทะเบียนให้หน่อยนะคะ
ได้ครับ110 บาท
ใช่ครับ
โทรศัพท์มาลงทะเบียน
ต้องลงไปด้วยวะ
ขอเบอร์ติดต่อเลยค่ะ
091ครับ
97มาจากที่ไหนคะ
กรุงเทพครับ
เดี๋ยวเอารถยนต์นะคะจอดไว้ลานตรงนี้นะคะเดินลงน้ำตก300
ครับ
เมตรแล้วก็ต้นสมพงษ์จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ขากลับแวะมาถ่ายรูปได้นะคะ
โอเค ข้างๆโอเค ได้ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานนั้นสำหรับบุคคลเด็ก 10 บาทนะครับผู้ใหญ่ 20 บาทเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีแล้วก็ผู้ใหญ่อายุ 60 ปีขึ้นไปยกเว้นค่าบริการสำหรับยานพาหนะรถจักรยานยนต์ 20 บาทรถยนต์ 30 บาทรถยนต์ไม่เกิน 24 ที่นั่ง 100 บาทแล้วก็รถยนต์ตั้งแต่ 24 ที่นั่งขึ้นไป 200 บาท
น้ำตกธารสวรรค์300 เมตร
วันนี้สถานการณ์น้ำสีเขียวนะครับบริเวณลานจอดรถก็จะมีร้านอาหารมีห้องน้ำแล้วก็มีลานกางเต็นท์ครับลานด้านหน้าหากโชคดีช่วงเช้าและช่วงเย็นก็จะมีนกยูงป่าที่เป็นนกยูงที่อยู่ตามธรรมชาติครับออกมาให้ชมอย่างใกล้ชิด
ทางลงน้ำตกธารสวรรค์ครับ ชันนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งถอดเสื้อแล้ว เดินไปเลย
ทางลงน้ำตกธารสวรรค์ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูน้ำตกกัน ทางลงเขาประมาณ300 เมตรครับเป็นขั้นบันได ขั้นใหญ่ครับเดินสบายเดินง่ายครับ
น้ำตกธารสวรรค์เป็นน้ำตกหินปูนขนาดกลางที่เกิดจากลำห้วยสองศพ ห้วยโป่ง ห้วยอูน แล้วก็ตาน้ำบ่อเบี้ย ไหลมารวมกันเป็นห้วยแม่ปัง และตกมาจากหน้าผาเป็นน้ำตกธารสวรรค์ น้ำตกหินปูนเกิดจากสภาพทางธรณีวิทยาของเทือกเขาในพื้นที่นั้นๆ ที่เป็นเทือกเขาหินปูน เมื่อน้ำไหลผ่านจะละลายหินปูนมาด้วย ทำให้น้ำมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆ
ขาขึ้นก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับทางชันนิดนึง ขาลงสบายครับ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ เรามาในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ อากาศก็ ถ้าอยู่ในร่มก็สบายๆครับ แต่ถ้ากลางแดดก็ค่อนข้างร้อนครับ เรามาตอนนี้เวลาประมาณ เกือบเที่ยงพอดีครับ อีก200เมตรครับ
น้ำตกธารสวรรค์นั้นเป็นน้ำตกที่มีน้ำตลอดปี เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ประโยชน์ทำการเกษตร ทำสวน ทำไร่ทำนา ทำให้เกิดความชุ่มชื้นและควบคุมสภาวะอากาศ และก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงเป็นแนวกันไฟธรรมชาติให้กับที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง น้ำตกธารสวรรค์นั้นจะไหลลงสู่แม่น้ำยม ซึ่งเป็นแม่น้ำสำคัญของประเทศไทย
เดี๋ยวเขาไปดูภายในกันครับ อีก200เมตรครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ไปต่อครับ
อีก200 เมตร
200เมตร อากาศเริ่มเย็นสบายแล้วครับข้างใน เมื่อกี้ข้างนอกตรงลานจอดรถร้อนมาก ด้านข้างก็จะมีธารน้ำไหลตลอดนะครับ น้ำใสมากครับ ขวามือก็จะเป็นธารน้ำนะครับ เป็นลำธาร อากาศเย็นสบายครับ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เป็นจุดอะไร อาจจะเป็นบอกชื่อต้นไม้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
สมุนไพรรางจืด
สมุนไพรรางจืด
ล้างจืด
โอเค ไปต่อกันครับ
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในตำนานคนโบราณบริกรรมคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะ จะเรียกกำลังให้พระเจ้าห้าพระองค์มาสถิต เมื่อต่อสู้จะทำให้เกิดกำลังวังชาไม่เหนื่อยง่าย และเป็นของขลังเสริมความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภเสริมสิริมงคลทำให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย ภายในอุทยานแห่งชาติดอยภูนางมีต้นพระเจ้าห้าพระองค์มากกว่า10ต้น
ถ้ามาช่วงเย็นๆอากาศน่าจะดีนะครับบริเวณนี้ เมืองพะเยาเป็นแหล่งนกยูงนะครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะเจอนกยูงหรือเปล่า ซ้ายมือมีห้องน้ำระหว่างทางครับ เราจะเดินตรงต่อไป
ระยะทางประมาณ 300 เมตร ทางอุทยานทำเส้นทางเดินไว้ตลอดเส้นทาง ทางดีมากครับ เดินสบาย
มีจุดนั่งพักชิลๆได้ครับ บรรยากาศร่มรื่น ห้ามนำและอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในน้ำตกนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ทางเดินดีมากครับ เดินสบาย ทางใหญ่ครับ ถึงแล้วครับ น้ำตกธารสวรรค์ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกชั้นข้างล่างก่อนนะครับ
น้ำตกธารสวรรค์เป็นน้ำตก2ชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 สูง 10 เมตร ลึก 6 เมตร แล้วก็กว้าง 40 เมตร ชั้นที่ 2 สูง 3 เมตร ลึก 4 เมตร กว้าง 20 เมตร น้ำจะมีสีเขียวมรกต บริเวณโดยรอบครอบคลุมด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ เป็นพันไม้ป่าดิบแล้ง ถึงแล้วนะครับ น้ำตกธารสวรรค์ น้ำใสสีเขียวมรกต สวยงามมากครับ
เดี๋ยวเที่ยงแล้วเดี๋ยวเปิดจะได้เนี่ยนี่เรา
นักท่องเที่ยวที่มาก็สามารถถ่ายรูปเช็คอินมี background เป็นน้ำตกธารสวรรค์สวยงามมากครับ เดี๋ยวแอดมินให้ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนกลับอย่าลืมแวะอีกหนึ่งจุดไฮไลท์คือจุดต้นสมพงยักษ์ครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่เรียกว่าสมพงเนื่องจากมี2ต้นมาบรรจบกัน และหลอมรวมกันเป็นต้นเดียว เป็นความมหัศจรรย์เป็น Unseen Thailand เลยครับ ที่เชื่อกันว่าหากสามีภรรยาคู่รักหนุ่มสาว หากเดินจับมือกันลอดใต้ต้นสมพงนี้ จะเป็นคู่สมพงมีความสุขตลอดกาล เดี๋ยวเราออกไปชมกันครับ
ต้นสมพงษ์ยักษ์อยู่ทางเข้าอุทยานดอยภูนางนะครับ
ต้นสมพงเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่หากมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยภูนางเราจะต้องมาถ่ายรูปเช็คอิน และที่สำคัญมาเดินจูงมือกันลอดใต้ต้นสมพง
จากสองต้นรวมกันเป็นต้นเดียวครับ
สำหรับคลิปนี้แอดมินได้พาท่านผู้ชมมาที่น้ำตกธารสวรรค์ในอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง รวมถึงพามาชมต้นสมพงที่ถือเป็น Unseen Thailand คลิปหน้าแอดมินจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเที่ยวไทยกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ